สวัสดีครับ ผม Thaweechai นายกิง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แอป AI Code ครับ คือวิธีการใช้นะครับ AI Code นะครับ ผมว่า AI Code Meta AI ChatGPT และ Gemini ผมว่าวิธีการใช้คือค่อนข้างจะเหมือนกันเลยครับ เราอยากรู้อะไรเราก็แค่พิมพ์ให้มันช่วยหาคำตอบมาให้ นี่ครับ ข้อดีของโค้ดคือมีความรู้กว้างขวางในหลายสาขาวิชา สามารถวิเคราะห์และอธิบายเรื่องซับซ้อนได้อย่างชัดเจน ตรวจสอบข้อมูลและให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ การช่วยเหลือด้านการเรียนช่วยอธิบายแนวคิดยากๆ ด้วยตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ช่วยตรวจสอบและปรับปรุงงานเขียน ทักษะด้านเทคนิค เขียนโค้ดและช่วยแก้ปัญหาทางเทคนิค สร้างเอกสารและรายงาน การสื่อสารคำตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ปรับภาษาให้เหมาะสมกับผู้ฟัง ช่วยแปลภาษาและอธิบายวัฒนธรรม ประมาณนี้ครับ ผมว่ามันก็เหมือนกันทุกแอปครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ว่าเราอยากใช้แอปไหนครับ ผมขอจบการนำเสนอแอป Claude AI เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ